สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ การพยากรณ์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิก ขอดูไพ่พลังงานของคุณกันเลยค่ะ ไพ่พลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะไพ่พลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนโสดค่ะ ขอดูคนโสดของคุณหน่อยค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นไพ่ หกดาบนะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่พลังเป็นพลังงานเป็นหกดาบ ใบของเอ่อถ้าเป็นสอดหรือว่าดาบเนี่ยมันคือ ภาวะของอุปสรรคในความรู้สึกของตัวเราเองเราเราอยู่ในสถานะคนโสดก็คือ แต่ว่าไพ่ใบนี้เหมือนหมายถึงว่าคุณกำลังพายเรือทวน ทวนฝั่งอะ พายออกไปแล้วก็แล้วก็วนกลับมาพายออกไปแล้วก็วนกลับมา energy ของคุณเหมือนกับว่าจะเปิดก็ไม่เปิดจะปิดก็ไม่ปิดนะคะหรือบางคนบางท่านคุณกำลังจะ move on จาก ความสัมพันธ์เดิมๆหรือความรู้สึกเดิมๆที่มันเหนื่อยล้า หรือพูดง่ายๆว่า คุณอาจจะกลัวในเรื่องของอุปสรรคที่จะเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ หรือกลัวคนใหม่ๆที่จะเข้ามา คุณก็เลยเหมือนกับว่า เปิดเปิดปิดปิดให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามา ทีนี้ขอดูต่อค่ะชาวธาตุน้ำสถานการณ์ของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างเห็นไหมเนี่ยดูไพ่สิ คุณ คุณมีจุดยืนคุณ คุณหวงความเป็นส่วนตัว คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอยู่ในฟีลลิ่งที่เรียกว่า ปกป้องตัวเองคุณเจออะไรนะขอดูหน่อยนะคะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ healing เห็นไหม ไพ่ The Star บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเยียวยาความรู้สึกของตัวเองอยู่ใช่ไหม ก่อนหน้านี้บางคนบางท่านบางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนก็ได้ บางท่านคุณอาจจะอยู่ในโมเมนต์ที่เคยคุยกับใครสองคนพร้อมกันหรือว่าคบกับใครแล้วสุดท้ายเลือกไม่ได้ก็ปล่อยไปทั้งคู่อันนี้กรณีที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สองคุณเคยอยู่เป็นตัวเลือกหรืออยู่ในสถานะที่แบบไม่ชัดเจนมานานมากๆแล้วก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้เลยอยากปล่อยตัวเป็นโสดแต่ถามว่าเปิด open ไหมเปิดใจหรือเปล่า open นะคะ open นะเปิดใจอยู่ จริงๆมีคนในโซเชียลมีเดียก็ทักมาหาคุณนี่หมายถึงว่า มีคนในโซเชียลมีเดียก็ชอบคุณแล้วก็รู้สึกดีกับคุณก็มีนะคะเนี่ย แต่ว่าชีวิตโดยรวมทั่วไปของคุณตอนนี้เหมือนกับว่าคุณ success ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานรู้สึกคุณพอใจอยู่ในจุดที่คุณยืนอยู่นะตอนนี้นี่นะ ใช่ไหมเนี่ยคุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะที่เป็นอยู่ อืมคุณใช้วิเคราะห์เหตุผลต่างๆในชีวิตของของตัวเองตอนนี้คนโสดนะคะตอนนี้เหมือนคุณบางท่านอยากจะไปศึกษาต่อหรือว่าบางท่านอยากจะ ไปวางอนาคตกับตัวเองในเรื่องอื่นๆมากกว่าด้วยซ้ำ อืม เอ๊ะ ขอดูสถานการณ์เพิ่มเติมและความคิดภายในจิตใจของคุณค่ะ คุณรักตัวเองเอามากๆแล้วนะคะไพ่สี่สี่เหรียญเนี่ยเห็นไหมแน่นอนมากเลยคุณพยายามแบบว่าปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองจากความสัมพันธ์ที่มันแย่และ toxic นะคะบางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยเหมือนคุณกรองก่อนทุกชั้นเลย คุณกรองก่อนทุกชั้นพูดง่ายๆว่าคุณ คุณคิดวิเคราะห์ว่าแบบ คนนี้จะเข้ามาจะต้องแบบเรียกได้ว่า ต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก นะคะอืมถ้าเข้ามาแล้วมามาหายหายเนี่ยคุณจะตัดแล้วก็ปล่อยทิ้งไปก่อนหน้านี้คุณเจอคนประเภทนี้มาก่อนหน้านี้คุณเจอใครที่ปล่อยให้ ใครคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วทำให้คุณปล่อยให้คุณอ้างว้างหรือเหงาหรืองงๆในชีวิตอยู่ๆอยู่ๆเขาทำเขาลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ที่แบบเนี่ยเห็นไหม The Emperor บางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแบบจู่จะจู่โจมคุณก็จู่โจมแต่อยู่ๆก็บอกคุณอีกทีว่า อยากมีคนที่แคร์คุยด้วยแล้วรู้สึกดีแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ให้พื้นที่แก่กัน อืมเป็นที่ support และพูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันมากอ่ะคุณก็เลยงงในสถานะ ที่เกิดขึ้นว่ามันคืออะไรนะคะอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนโสดคุณแอบชอบหรือรู้สึกดีกับ คนที่เป็น เจ้านายคุณหรือเปล่า หรือหัวหน้างานของคุณนะคะเอ่อ หรือว่ารุ่นพี่ของคุณก็เป็นไปได้ใช่ไหมเนี่ย อืม เป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วเขาคนนี้อาจจะมาเข้ามาทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกดี นะคะแต่อาจจะมาในท่าทีที่มามาหายหายไง ขออภัยค่ะ ตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่า อืม ยังไม่อยากเปิดใจรับใครจริงๆดีกว่ากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคะทีนี้ดูแนวโน้มของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็มีคนที่อายุเท่าๆกับคุณรุ่นราวคราวเดียวกับคุณอยู่ในสังคมเพื่อนฝูงที่คุณรู้จักเข้ามาหาคุณและจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาหาคุณมีเกณฑ์จะเข้ามาหาคุณถึงสามคนนะคะสามตัวละครด้วยกันเลยนะ อืมเนี่ยนะ สามตัวละครด้วยกัน สถานการณ์ของคุณคือคุณจะเป็น The Empress เห็นไหม จะเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จะเป็นที่จับตามอง มีแต่คนอยากหา มีแต่คนอยากคุยด้วยนะคะ feel เป็นประมาณนี้ นี่ไง ทุกเพศทุกวัยเลยที่เข้ามา นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เข้ามาให้คุณเลือก เข้ามาให้คุณคุยด้วย แล้วคุณจะมี relationship บ้างหรือยังคะ ดูสิ สุดท้ายจะมีใครคนหนึ่งที่มาวินในความสัมพันธ์นี้ เขาเข้ามาหาคุณโดยแบบว่ากระทันหันโดยที่แบบคุณไม่ไม่ ปฏิเสธคนคนนี้ไม่ได้เลย เขาเข้ามาแบบเป็นอุบัติเหตุแห่งรักก็ได้นะคะ อือฮึ เออ แต่มีแนวโน้มว่าเป็นคนรักเก่าค่ะ เอาเป็นว่าจะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณสามคนด้วยกัน เป็นคนใหม่ คนใหม่ อาจจะเป็นเพศที่สามก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น เอ่อทุกเพศทุกวัยอะไรประมาณนี้ เพราะมันมีทั้งเด็กกว่าคนอายุเท่ากันและคนอายุมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วคนรักเก่าของคุณก็จะกลับมา แต่ถามว่าความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของคุณกลับมาแล้วจะเป็นยังไง โอกาสที่จะกลับมาคุยกันและคบกันเลย หรือว่าเคลียร์กันเลยเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมา คุณเริ่มมีจุดยืนกับกับตัวเองแล้วในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันพร้อมที่จะหลุดมือได้ตลอดเวลา นะคะ เขากลับมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่รู้ ไม่รู้ตัวเลยว่าแบบเขากลับมาตอนเขาอยู่ไม่คาดคิดเลย เป็นคนรักเก่าของคุณที่คุณรู้สึกว่าเขากลับมาโดยที่คุณไม่คาดคิด ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เช่นเดียวกัน แต่เอาเป็นว่าเป็นคนที่คุณไม่คาดคิด ไม่คาดคิดมาก่อนว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะเป็นไพ่ เอ่อ The Tower นะคะ คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์กลับมาเขาก็จะกลับมาจู่โจมเลยนะ มาพูดจา มาเหมือนต้องการคุณ แต่ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า เขาอาจจะต้องการคุณก็จริง แต่เขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นอยู่นะคะ แต่เขาต้องการคุณมากจริงๆ จะมาพูดจาให้คุณรู้สึกดี มา take care มาดูแลพาไปนู่นไปนี่ แต่ในขณะเดียวกัน สาม คนที่ชอบคุณก็จะเข้ามาเหมือนกัน อย่างที่บอก status ของคุณเป็นแบบ The Empress คือหมายถึงมีเสน่ห์ ตัวคุณเองสมบูรณ์มากๆ อาจจะมีชื่อเสียงเงินทอง ตอนนั้นคุณ สถานการณ์ของคุณตอนนี้อาจจะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมไปทุกๆอย่างนะคะ มี มี เอ่อ มีเสน่ห์มากๆ ง่ายๆ แต่ดูแล้ว The Empress นี่คือความสมบูรณ์เลย คือคุณมีเสน่ห์ทุกๆด้าน ก็เลยทำให้เขาคนนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ เอ่อ คน คนเหล่าๆนั้นเนี่ยเข้ามาหาคุณได้ นะคะ อืม นี่คือสภาวะของคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ แล้วก็พิจิก แต่คุณยังไม่มี relationship หรอก เพราะว่าคุณยังไม่เลือกใครค่ะ อืม คุณรักตัวเอง คุณจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน เหมือนกับขอ keyword อีกอย่างหนึ่งนะ keyword ของชาวธาตุน้ำคนโสด คุณ คุณจะใช้สถานการณ์นี้เป็นการทดลองใจบุคคลเหล่านี้ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณแม้กระทั่งคนรักเก่าของคุณค่ะ อืม คุณแข็งแกร่งขึ้นมากเลยค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ มาดูกัน ขอไพ่พลังงานของสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ หายหน้าหายตากันไปเลยนะคะ แป้งช่วงนี้ก็เดินทางบ่อยมาก แล้วก็ อ๋อขออภัย นะคะ เพื่อนภูมิแพ้ อืม แล้วก็น้ำหนักขึ้นด้วยอ้วนอ่ะ ไม่อยากออกกล้องก็อย่างเงี้ยแหละ เนี่ยอ้วนตบเลยเห็นไหม อ่ะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะจริงๆแล้วอะแต่ energy energy ของมันก็คือต้องระวังว่าใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นผู้ให้หรือเป็นผู้รับมากกว่ากันนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ให้เขามากกว่าที่เขาให้คุณก็เป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ อืม แอบแต่ว่าคุณก็ไม่ถึงขั้นที่ว่า จะรักเขาข้างเดียวหรือรู้สึกดีกับเขาข้างเดียว ขนาดนั้น คุณยังรู้จักหารู้จักใช้เหตุผลหรือหาเหตุผลมาเพื่อมาเบรกตัวเอง ว่าเออเราต้องอยู่ในจุดจุดนี้นะคะ อืม ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณค่ะ สองดาบแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีอะไร ที่ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้อาจจะเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วว่องไว และไม่เคยคิดมาก่อนเลยก็ได้ว่าคนคนนี้ จะเข้ามาทำดีกับคุณ บางคนบางท่านคุณอาจจะคบกับคนที่เป็น แอล จี บี ที คือหมายถึงก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบเป็นคนอ่ะหมายถึงว่าเป็น คนที่ชอบเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามปกติทั่วไป แต่คนคนนี้เข้ามาอย่างว่องไวรวดเร็วมากเลย แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเดียวมากๆเลยนะคะ แต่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  ชอปเปอร์ใครมาจอดอ่ะ อ่ะ มาต่อเนาะ เออ อ่ะ หยุดจอดละ มันเรียวมากๆ อ่ะ คือเอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะ กรณีแรกที่แป้งเล่าไปก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่า เขาเข้ามาที่ไม่รู้ตัวแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขามาทำดีกับคุณ อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สเปคเลยก็ได้ ถ้าไม่ใช่ แอล จี บี ที คิว ก็คือเป็นคนที่ไม่ใช่สเปคเลย เป็น เป็นคนที่แบบอาจจะ popular ด้วยซ้ำนะคะเนี่ย แต่เขาเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดกันแล้วกัน เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี คุณเป็น The Empress ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มันมีความรักอยู่จริงตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นสถานการณ์เป็นยังไงต่อ พอเขาเข้ามาแล้ว อืม เขาทำให้คุณรู้สึกดีแล้ว บางคนเข้ามาเหมือนกับว่าจะพยายาม จะพยายามที่จะ ทำให้คุณเห็นพิสูจน์ใจคุณอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วเหมือนเกือบจะเข้าใกล้คำว่า relationship ไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ไพ่ The Lover มันก็คือชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุน ไพ่ The Lover เนี่ยหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วคุณไปรู้ว่ามันมีตัวเลือกเข้ามาล่ะคะ อืม มันมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ มันมีแนวโน้มว่าตัวคุณเองต่างหากหรือเปล่าที่มีตัวเลือกเข้ามาอีกคนนึง นะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในโมเมนต์ที่เหมือนกับว่า จะคบกับใครดี ถ้าเขาไม่มีตัวเลือกคุณเองนั่นแหละที่มีตัวเลือกเข้ามานะคะ เออ คุณก็เลยยังไม่พร้อมที่ให้สถานะใคร ไพ่ใบนี้แปลว่า energy เนี่ยก็หมายถึงว่า แต่แป้งกลับรู้สึกว่าตัวคุณ ถ้าคุณตอนนี้คุณกำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่หลายๆคน มีแนวโน้มว่าคุณเป็นฝ่ายที่ให้ทุกๆคนนะ หมายถึงว่าให้ความรัก ให้ความดูแล ให้ให้ความใส่ใจกับทุกๆคนที่คุณมีอยู่นะคะ อืม อ่า แต่ก็มีกรณีหนึ่ง แต่คุณก็เครียดเองอ่ะ ไพ่บอกเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย เก้าดาบ คือคุณเครียด คุณเครียดเองอะนะคะ คุณเครียดเอง อืม คือน่าจะเป็นเด็กที่อยู่ห้องข้างบนนะ แต่แป้ง อืม พนัก พนักงานเขาน่าจะขึ้นไป เอ่อ บอกกล่าวแล้วนะคะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะ โรงแรมนี้ไม่ถูกนะ บอกเลยที่แป้งอยู่เนี่ย ก็ไม่คิดว่าจะต้องมี เอาโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ เหตุสุดวิสัยมันเกิดขึ้นได้ด้วยแล้ว ช่วงนี้แป้งก็ยุ่งด้วยนะคะ ก็เลยต้องมารีบอัดคลิปนะ อืม โอเค อ่ะ แต่ก็เอาเป็นว่าสถานะของคุณตอนนี้เหมือนคุณอยู่ในสภาวะที่เครียดอยู่กับตรงนี้ ทีนี้ขอดูสถานการณ์ของคุณอีกนะคะ ความรู้สึกของคุณอีก อ้าว ในบางท่านบางคนตอนนี้เหมือนคุณพยายามอยากจะปลีกวิเวกกับความสัมพันธ์นี้ด้วยซ้ำนะคะ ก็คือพยายามอยาก คุณอยากจะไปหาที่พักผ่อนหรือเดินทางไกลเพื่อคิดให้ได้รู้ว่าสัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณอยากจะเลือกใครกันแน่นะคะ อืม แต่ถ้าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันก็คือ ตัวเขาเองอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ซึ่งคุณรู้แล้วว่าตัวเลือกของเขาคนนี้เป็นใคร ตอนนี้คุณทำได้แค่เพียงอยากจะออกไปพักใจอยู่เงียบคนเดียว เพื่อตัดสินใจว่าคนคนนี้ยังควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณหรือไม่นะคะ อืม ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก สถานะไม่ชัดเจนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ The Strength Strength นะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน ดราม่าเกิดแล้วในเดือนนี้นะคะ เอ่อ ตัวเลือกเนี้ยที่ที่เข้ามาอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ หรือเป็นคนรักเก่าของเขาก็ได้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ เอาเป็นว่าประเด็นของปัญหาของความสัมพันธ์ของพวกคุณเลยค่ะ คนรักเก่าไม่ว่าของคุณหรือของเขา เป็นการอ่านสลับกัน มีแนวโน้มที่จะกลับเข้ามาแทรกกลาง อ่ะ คนรักเก่าของคุณหรือของเขา มีแนวโน้มที่จะกลับเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณและของเขา และคราวนี้เหมือนคุณจะกลายกลับกลายไปอยู่ในโหมดเงียบนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงเกิดขึ้นนะคะ แต่หลังจากนั้นแล้วจะมีใครคนหนึ่งที่เป็นตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามา เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกคุณกับคนที่คุณคุยอยู่ มีปัญหาผิดใจกัน และจะเกิดเป็นรักสามเศร้า ถ้าคุณเอง เป็นคนที่มีตัวเลือก เขาเสียใจแน่นอนอีกคนนึง คนใหม่ที่เข้ามา แต่ถ้าคุณเองเป็นคนที่ถูกเลือก ที่กำลังจะถูกเลือก คุณเองต้องเป็นฝ่ายที่เสียใจนะ ทีนี้ดูว่าสถานการณ์ตรงนั้นจะเป็นยังไงต่อ เขาก็คุณกับ อ่ะ ไพ่ไฮโลแฟนต์ ความจริงจะถูกเปิดเผยทั้งหมด ความจริงจะถูกเปิดเผยทั้งหมด แต่ทั้งสองคนยังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณ หรือเป็นคนรักเก่าของเขา เอาง่ายๆว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นรักสามเศร้า ไม่ว่าทางทางอาจจะเป็นทางคุณหรือทางเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ แต่ทุกคนยังอยู่ในความสัมพันธ์ ยังไม่มีการปล่อยกันไปไหนทั้งสิ้น ยังอยู่กันในความสัมพันธ์ทุกคน นะคะ แล้วก็จะมีการพูดความจริงกันเกิดขึ้น พูดทุกเรื่องเกี่ยวกับความจริงเกิดขึ้น โหมดความสัมพันธ์ที่จบกันที่สิบดาบ คือความสัมพันธ์ไม่ไปไหนยังอยู่ตรงนี้ ยังไม่ไปไหนทั้งนั้น จะมีแต่ความเหนื่อยนะคะ แล้วดูว่าเขาจะทำยังไงกับคุณล่ะ ถ้าอย่างนั้นหมอดูให้เพิ่ม ไนท์ถือเหรียญ Wheel of Fortune ใบสุดท้าย เขาไม่ปล่อย เขาลักษณะของเขาคือเขาอยู่นิ่งๆ แต่ก็เหมือนไม่ปล่อย เขาใช้จิตวิทยาในการรั้งคุณเอาไว้ นะคะ อืม เขารอให้เวลาเป็นตัวตัดสินและเลือกชะตาชีวิตให้กับเขา นะคะ อืม เวลาที่คุณจะไป เขาจะมีเทคนิคอะไรดีๆที่ในการรั้งคุณเอาไว้ ด้วยเหตุและผล เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ธาตุดินนะคะ ด้วยเหตุและผล ซึ่งเป็นเหตุผลที่คุณก็ยอมโดย ในความรู้สึกลึกๆเลยอ่ะ อือฮึ อืม ยอมไปโดยปริยาย เพราะเขามีเหตุผลดีๆ ในการที่จะมาหักล้างเพื่อให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขา นะคะ อืม อ่ะ และนี่ก็คือสถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ อืม สิบดาบนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ มันมีอุปสรรคในเรื่องของปัญหาของความรักก็แล้วกันไพ่สิบดาบ เราอาจจะเหนื่อยท้อ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เป็นไปได้ หรือเราเองเจ็บป่วยเขาอาจจะเจ็บป่วย มันก็เลยเป็นอุปสรรคเป็นพลังงานโดยรวมของความสัมพันธ์ตรงนี้ ทีนี้ดูต่อว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไร ถึงเจ็บปวด ถึงเจ็บป่วย ถึง ถึงมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน แต่ก็ยังรักกันต่อไปนะ มีช่วงเวลาหนึ่งที่พวกคุณห่างกัน หรือว่าไม่สนใจกันแล้วพอแล้ว เงียบๆกันไป อาจจะแยกบ้านกันอยู่ อาจจะอยู่กันห่างๆ นะคะ พักหนึ่ง แต่สุดท้ายโชคชะตาก็นำพาพวกคุณกลับมานะคะ เอ่อ หมายถึงว่า คนรักของคุณจากที่ก่อนนี้ก่อนหน้านี้มีปัญหากันเขาก็ปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองแล้วก็กลับมาอยู่ในสถานการณ์ นี้ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันดีขึ้นทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้คุณเองอาจจะแบบถ้าใครถ้าคุณป่วยหรือเขาป่วย ร่างกายก็ฟื้นตัวเร็วแล้วถ้ากลับมาทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น ไพ่ The Star นะคะบางท่านชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ย บอกว่า คิง คิงถือไม้กับ คิงถือเหรียญเนี่ย มันเป็นภาวะที่ เขาปรับตัว หรือคุณปรับตัวก็ได้ปรับตัวจากโหมดที่ทำตัวไม่น่ารักเป็นโหมดที่ดีขึ้นเลยทำให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิมสถานะความเป็นแฟนกลับมาเหมือนเดิม นะคะแต่ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาของญาติพี่น้องสองคนที่เข้ามาวนเวียนในชีวิตอันนี้ในกรณีบางท่านบางคน แล้วทำให้เกิดเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาหรือเพื่อนของเขาก็ได้สื่อสองคนที่เป็นผู้ชาย นะคะทำให้พวกคุณน่ะจบกันหรือมีปัญหากันใช่ไหมไพ่ The Death มันน่าคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก นะคะเอ่อเนี่ยมันเป็นเพราะความใจร้อนนะคะบางทีอาจจะเป็นภาวะที่เหมือนคิดไปก่อนเพื่อป้องกันตัวเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายก็ได้นะคะทีนี้มาดูว่าคนรักของคุณคิดยังไงกับคุณ สี่เหรียญ เขายังต้องการให้มันอยู่ไหม เขายังต้องการให้อยู่ถ้าพวกคุณเลิกกันไปแล้วหรือแบบว่าห่างกันไป นะคะยังไงก็กลับมาต้องบอกงี้มันเป็นปฐมบทแห่งการรักๆเลิกๆนะคะแต่แป้งก็ไม่อยากให้ใช้ความแบบรักๆเลิกๆกันบ่อยเท่าไหร่เนาะ ไม่อยากให้พูดบ่อยเนาะเนี่ย อืมมันเป็นวนเวียนเป็น infinity นะคะเขาเขามีความรักให้คุณไหมเขาก็รักคุณนะไม่ใช่ไม่รักคุณอะ อืมแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกไง เก็บซ่อนไว้อยู่ในภายในใจนะคะอือฮึลึกๆแล้วเขาพยายามอยากจะแบกรับความสัมพันธ์นี้ไปอยู่คือเขาพร้อมที่จะแบบต่อให้มันมีปัญหาก็จะแบกรับแล้วก็พยายามจะแบบแบ่งรับแบ่งสู้ต้องใช้คำนี้เนี่ยไพ่ใบนี้หมายถึงว่า อะไรที่ให้ได้ก็จะให้อะไรที่ให้ไม่ได้ก็จะไม่ให้ประมาณนี้เขาพยายามจะป้องกันความสัมพันธ์นี้ว่าให้มันเกิดข้อสูญเสียน้อยที่สุด นะคะเขามีเมสเสจอะไรที่อยากจะบอกคุณไหมคะชาวธาตุน้ำคนมีคู่ คุณคือครอบครัวของผมคุณคือครอบครัวของฉัน ยังไงซะฉันก็คิดว่าคุณคือสามีของฉันคุณคือภรรยาของฉันหรือพวกนี้ฉันอยากแต่งงานกับคุณฉันอยากใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณนะ อืม แต่ที่เขานิ่งไปที่เขาเวลามีปัญหาแล้วเขาเงียบเนี่ยไพ่บอกว่าเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าวิธีนี้คงเป็นวิธีเดียวที่สามารถป้องกันการสูญเสียได้มากที่สุด นะคะ ดีกว่าอารมณ์เสียแล้วก็บอกเลิกกันง่ายๆประมาณนี้ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะพวกคุณจะหันหลังให้กันอีกแล้ว แล้วสุดท้ายก็แยกจากกันไปไม่ได้ สามสัปดาห์แรกอาจจะเป็นสัปดาห์ที่ดราม่าสุดๆในเรื่องของความรักนะคะ ต่างคนต่างหยิ่งต่างมีอีโก้ต่างไม่สนใจกัน นะคะ อืม แต่ในสัปดาห์สุดท้ายต้องระมัดระวังจะมีตัวละครใหม่เข้ามา อาจจะเป็นเพื่อนของเขาหรือเพื่อนของคุณก็ได้ เข้ามานะคะ เออเข้ามาแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้พวกคุณทะเลาะกันเพราะเรื่องมือที่สามอีก คราวนี้ปัญหาต่างๆจุกจิกเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย เป็นเรื่องที่เรามโน เรื่องที่เราคิดอะไรไปไกลเองนะคะ อืม แต่จริงๆแล้วอ่ะ หนึ่งถ้วยคือเขารักคุณนะ อืม ก็ต้องระมัดระวังว่าบางเรื่องมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงต้องสืบให้ดีก่อน จะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้ามาเป็นตัวละครสำคัญ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ พวกคุณเข้าใจกันมากขึ้น แต่ก็ทะเลาะกันก่อน ทะเลาะกันก่อนที่จะเข้าใจกัน บุคคลคนนี้นะคะ ราชินีถือเหรียญคนนี้ เอ้ย ราชินีถือไม้เท้าคนนี้แหละ นะคะ อืม มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นพี่น้องก็ได้ พี่น้องผู้หญิง ฝ่ายเขาฝ่ายคุณก็เป็นไปได้ หรือเป็นเพื่อนเขาที่เป็นผู้หญิงก็ได้ เพื่อน เพื่อนคุณที่เป็นผู้หญิงก็เป็นไปได้ จริงๆมี energy ของเป็นคนที่เป็นเพศแบบ เอ่อ แอล จี บี ที ด้วยนะเนี่ย แต่เอาเป็นว่าคนคนนี้เข้ามาเป็นตัวแปร เป็นปัญหาของพวกคุณ แล้วก็ เป็นตัวแปรทำให้คุณพวกคุณเข้าใจกันมากขึ้นด้วย นะคะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนมีคู่ค่ะ